ด่วนที่สุดข่าวที่สะเทือนทั้งวงการฟุตบอลเอเชียและทั่วโลกกำลังระอุ เมื่อสถานการณ์ล่าสุดในวงการลูกหนังระดับชาติกลายเป็นประเด็นร้อนแรงที่ไม่มีใครคาดคิด ฟุตบอลทีมชาติไทยถูกพูดถึงอย่างมากในสื่อเอเชียหลังจากฟีฟ่าประกาศแรงกิ้งล่าสุดที่สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่ว เมื่อทีมชาติไทยทะยานแซงทีมชาติจีนขึ้นไปอยู่ในอันดับที่เหนือกว่าอย่างน่าทึ่ง สื่อจีนถึงกับระเบิดอารมณ์และวิพากษ์วิจารณ์อย่างดุเดือด โดยเฉพาะประเด็นที่พวกเขามองว่า ไทยไม่ได้ลงแข่งสี่เดือนแต่กลับได้คะแนนเพิ่ม ซึ่งหลายสื่อถึงกับใช้คำว่า บ้าไปแล้ว ในพาดหัวข่าวขณะที่ฝั่งแฟนบอลไทยต่างดีใจกันลั่นโซเชียล เหมือนเป็นการกลับมาของความภาคภูมิใจแห่งชาติหลังจากต้องต่อสู้กับคำสบประมาณมาหลายปี เหตุการณ์นี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อฟีฟ่าประกาศแรงกิ้งประจำเดือนล่าสุด ซึ่งโดยปกติจะคำนวณจากผลงานการแข่งขันระดับทีมชาติในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา แต่สิ่งที่แปลกคือทีมชาติไทยไม่ได้ลงสนามเลยในช่วง สี่ เดือนเต็มหลังจบการแข่งขันรอบคัดเลือก แต่คะแนนรวมกลับขยับขึ้นจนแซงจีน ซึ่งมีการลงแข่งอุ่นเครื่องหลายแมตช์แต่กลับแพ้ติดต่อกัน ทำให้คะแนนหายไปอย่างมากความแตกต่างนี้กลายเป็นชนวนให้เกิดการถกเถียงอย่างร้อนแรง โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ของจีนที่มีการตั้งคำถามถึงความยุติธรรมของระบบคำนวณของฟีฟ่า และบางส่วนถึงกับกล่าวหาว่ามีอิทธิพลทางการเมืองเบื้องหลังที่ช่วยให้ไทยขยับแรงกิ้งขึ้นมา สื่อดังจากจีนอย่างซีน่าสปอร์ตและ Global Times รายงานด้วยถ้อยคำเดือดจัดว่า มันเป็นเรื่องตลกร้ายที่ทีมที่ไม่ได้แข่งมานานกลับแซงหน้าทีมที่มีแมตช์อุ่นเครื่องเต็มโปรแกรมได้ และยังต่อว่าฟีฟ่าว่าสูญเสียความน่าเชื่อถือ พร้อมพาดหัวข่าวว่า บ้าไปแล้ว ไทยแซงจีนได้อย่างไรในเมื่อสี่เดือนพวกเขาไม่เตะเลย ขณะที่แฟนบอลจีนในเวยป๋อต่างพากันแสดงความคิดเห็นหลากหลาย บางคนเหน็บแนมว่าคงเพราะไทยมีโชคจากฟ้า ขณะที่บางคนกล่าวหาว่าระบบจัดอันดับของฟีฟ่าไม่เป็นกลางและล้าหลังไปแล้ว ฝั่งไทยเองหลังแรงกิ้งประกาศออกมาข่าวนี้ก็กลายเป็นกระแสไวรัลอย่างรวดเร็ว แฟนบอลจำนวนมากพากันแชร์และโพสต์ข้อความภูมิใจ ไทยแลนด์เหนือกว่าจีน และฟ้ากำหนดแล้วฟุตบอลไทยกลับมาอีกครั้ง ซึ่งแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไทยแซงจีนขึ้นเทรนด์อันดับต้นใน X และ Facebook ภายในไม่กี่ชั่วโมงมีการพูดถึงอย่างล้นหลามทั่วทั้งประเทศ หลายคนมองว่าเป็นสัญญาณดีของฟุตบอลไทยที่กำลังกลับสู่เส้นทางความสำเร็จอีกครั้ง หลังจากช่วงที่เคยตกต่ำเมื่อหลายปีก่อน อย่างไรก็ตามประเด็นกลับไม่จบเพียงเท่านั้น เมื่อสื่อจากตะวันออกกลางอย่างอิรักฟุตบอลและอัลซูมาเรียสปอร์ตของอิรักได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเช่นกัน โดยระบุว่า เอ เอฟ ซี สมาพันธ์ฟุตบอลเอเชีย ควรมีมาตรฐานที่โปร่งใสมากกว่านี้ เพราะบางทีมในเอเชียได้รับการสนับสนุนจากระบบเกินควร พร้อมทั้งแสดงความไม่พอใจที่บางชาติได้สิทธิ์ในการจัดอุ่นเครื่องและสะสมคะแนนในรูปแบบที่ไม่เท่าเทียมกัน อิรักเองก็เป็นหนึ่งในทีมที่รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการจัดตารางและระบบของ เอ เอฟ ซี ที่บางครั้งดูเอื้อให้บางชาติได้เปรียบทั้งด้านการจัดการแข่งขันและการรับรองผลคะแนน เสียงสะท้อนจากฝั่งอิรักนั้นแรงไม่น้อย บางบทวิเคราะห์ถึงกับใช้คำว่า อัปยศของ เอ เอฟ ซี เพราะเชื่อว่าการบริหารจัดการในบางส่วนยังไม่โปร่งใส และมีความเอ็นเอียงต่อบางประเทศมากเกินไป บางคนมองว่า เอ เอฟ ซี และฟีฟ่าเองควรเข้ามาทบทวนระบบแรงกิ้งใหม่ทั้งหมด เพื่อให้เกิดความเท่าเทียมในระดับทวีป ขณะที่บางเสียงก็เห็นต่างโดยบอกว่า ฟุตบอลไทยได้ผลตอบแทนจากความพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่คะแนนของไทยจะขยับขึ้นเพราะผลงานในอดีตและสถิติรวมยังอยู่ในทิศทางที่ดี ในด้านของแฟนบอลไทยกระแสชื่นชมถาโถมไปทั่วประเทศหลายคนมองว่านี่คือการพิสูจน์ให้เห็นว่า แม้จะไม่มีแข่งแต่ชื่อเสียงและคุณภาพของทีมชาติไทยยังได้รับการยอมรับจากฟีฟ่าซึ่งสะท้อนถึงความต่อเนื่องขององค์การบริหารทีมชาติไทยในยุคปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างสมาคมฟุตบอลการฝึกเยาวชนและผลลัพธ์ในระดับเอเชียที่เริ่มเห็นผลเป็นรูปธรรม โดยเฉพาะในรายการระดับอาเซียนที่ไทยยังคงครองความเป็นเบอร์หนึ่ง ในอีกมุมหนึ่งนักวิเคราะห์บางรายในเอเชียกลับมองว่า การที่ฟีฟ่าคำนวณคะแนนเช่นนี้สะท้อนถึง ระบบที่ซับซ้อนแต่ไม่สมบูรณ์แบบ เพราะบางครั้งทีมที่เล่นน้อยแต่มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าอาจได้ประโยชน์มากกว่าทีมที่ลงเล่นหลายแมตช์แต่พลาดท่าแพ้ ซึ่งเกิดขึ้นกับจีนอย่างชัดเจน จีนอุ่นเครื่องแพ้ถึง สาม นัดใน สี่ เกมที่ผ่านมา ทำให้คะแนนติดลบ ขณะที่ไทยแม้ไม่ได้เตะแต่คะแนนคงที่และเมื่อระบบอัปเดตจากการเทียบค่าความแข็งของคู่แข่งในรอบก่อนหน้า คะแนนจึงขยับขึ้นโดยอัตโนมัติเหมือนโชคเข้าข้างไทยในจังหวะสำคัญพอดี หลายสื่อในญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ก็เริ่มพูดถึงเรื่องนี้ โดยมองว่ามันคือจุดเปลี่ยนของฟุตบอลอาเซียน ที่เริ่มแสดงให้เห็นว่าประเทศในภูมิภาคนี้ไม่ได้เป็นแค่คู่แข่งเล็กๆอีกต่อไปการที่ไทยแซงจีนได้ถือเป็นสัญญาณเตือนทีมยักษ์ใหญ่ในเอเชียตะวันออกว่าอาเซียนกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว ซึ่งสอดคล้องกับแนวโน้มที่เห็นได้จากผลงานของเวียดนาม อินโดนีเซียและมาเลเซียที่เริ่มทำผลงานดีขึ้นในระดับทวีป การที่ไทยขึ้นแรงกิ้งเหนือจีนจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นภาพสะท้อนขององค์การพัฒนาอย่างเป็นระบบตลอดหลายปี ท่ามกลางเสียงชื่นชมและเสียงด่าทอ ความตึงเครียดระหว่างแฟนบอลสองประเทศก็เริ่มปะทุในโลกออนไลน์ มีการโต้เถียงกันในทุกแพลตฟอร์ม บางคนในจีนโพสต์ว่า ไทยชนะด้วยระบบไม่ใช่ด้วยสนาม ขณะที่แฟนบอลไทยสวนกลับว่า เราชนะด้วยผลงานในอดีตที่คุณเองก็แพ้ให้เรา คอมเมนต์เช่นนี้กระจายทั่ว ติ๊กต็อก และ เฟซบุ๊ก พร้อมมีการทำมีมและคลิปล้อเลียนจำนวนมาก บางคลิปแสดงภาพนักฟุตบอลไทยยืนบนภูเขาเหนือธงชาติจีนพร้อมแคปชั่นว่า ฟ้ากำหนดแล้วไทยต้องอยู่เหนือจีน ซึ่งกลายเป็นไวรัลภายในไม่กี่ชั่วโมง ขณะเดียวกันสื่อในตะวันออกกลางรายงานเพิ่มเติมว่า มีความไม่พอใจในหมู่ชาติสมาชิก เอ เอฟ ซี หลายประเทศ โดยเฉพาะเรื่องการเลือกประเทศเจ้าภาพในรอบคัดเลือกและการแข่งขันอุ่นเครื่อง ซึ่งบางชาติได้สิทธิ์ในการเลือกคู่แข่งที่อ่อนกว่าเพื่อเก็บคะแนนง่ายๆ ส่วนบางชาติกลับต้องเจอกับคู่แข่งระดับสูง ทำให้ระบบแรงกิ้งไม่สมดุลสื่ออิรักถึงกับใช้คำว่า เอ เอฟ ซี ควรละอายต่อสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะดูเหมือนบางประเทศถูกมองว่าเป็นลูกโปรดของระบบมากเกินไป ในประเทศไทยเองมีผู้เชี่ยวชาญหลายคนออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์นี้ โดยส่วนใหญ่เชื่อว่าคะแนนของไทยที่ขยับขึ้นนั้นเป็นผลจากระบบคำนวณระยะยาวของฟีฟ่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการล็อกสเปคหรืออิทธิพลใดๆ แต่เป็นเพราะทีมชาติไทยในรอบ สิบสอง เดือนที่ผ่านมาไม่แพ้ทีมอันดับต่ำกว่าเลย ซึ่งเป็นหนึ่งในเงื่อนไขที่สำคัญขององค์การคำนวณคะแนนแบบใหม่ ต่างจากจีนที่แพ้ต่อทีมแรงกิ้งต่ำกว่าหลายครั้งจนเสียแต้มอย่างรุนแรง เมื่อเอาข้อมูลมาคำนวณรวมกันไทยจึงขยับขึ้นเหนือจีนโดยอัตโนมัติ ในมุมของฟีฟ่าเองเจ้าหน้าที่ฝ่ายแรงกิ้งออกมาแถลงสั้นๆว่า ระบบแรงกิ้งฟีฟ่าถูกคำนวณโดยอัลกอริทึมที่อิงจากผลการแข่งขันจริงเท่านั้น ไม่มีการแทรกแซงหรือการเลือกปฏิบัติ แต่คำชี้แจงนี้ไม่ได้ช่วยลดความโกรธของสื่อจีนลงเลย กลับยิ่งทำให้เกิดการตั้งคำถามว่า ถ้าทุกอย่างอิงจากผลจริงแล้วทีมที่ไม่ได้แข่งเลยจะได้คะแนนเพิ่มได้อย่างไร ซึ่งคำตอบนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาในสายตาของแฟนบอลจำนวนมาก สถานการณ์นี้ยังนำไปสู่การพูดคุยเรื่อง ศักดิ์ศรีในเอเชีย หลายคนมองว่าการที่ไทยแซงจีนได้คือสัญญาณขององค์การเปลี่ยนผ่านยุคฟุตบอลเอเชีย จีนที่เคยเป็นยักษ์ใหญ่ในภูมิภาคเริ่มตกต่ำลงอย่างเห็นได้ชัด แม้จะมีการลงทุนมหาศาลแต่ระบบพัฒนาเยาวชนและความต่อเนื่องยังมีปัญหา ต่างจากไทยที่แม้มีทรัพยากรจำกัดแต่ใช้ความมุ่งมั่นและการวางแผนระยะยาวเข้ามาเสริม ทำให้ผลลัพธ์เริ่มปรากฏออกมาอย่างเด่นชัดในระดับสากล มีการวิเคราะห์จากสื่อในยุโรปอย่าง อี เอส พี เอ็น Asia ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับแรงกิ้งฟีฟ่าในตอนนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของระบบที่ต้องการความโปร่งใสมากขึ้น และยกกรณีไทยแซงจีนเป็นกรณีศึกษา เพราะแม้ตัวเลขจะถูกต้องตามสูตรคำนวณ แต่ในเชิงความรู้สึกของแฟนบอลหลายชาติกลับรู้สึกว่าไม่แฟร์ ซึ่งสะท้อนให้เห็นความซับซ้อนขององค์การใช้ข้อมูลเชิงคณิตศาสตร์ในวงการกีฬาที่มีอารมณ์และศักดิ์ศรีเข้ามาเกี่ยวข้อง ในขณะที่กระแสดราม่ายังร้อนแรงไม่หยุด มีบางสื่อรายงานว่าจีนอาจยื่นจดหมายร้องเรียนต่อ เอ เอฟ ซี เพื่อขอให้ตรวจสอบระบบคำนวณแรงกิ้งและการจัดอันดับในเอเชีย ว่ามีความโปร่งใสและเที่ยงธรรมเพียงใด ขณะที่ฟีฟ่ายังไม่ได้ตอบรับหรือแสดงท่าทีใดๆเพิ่มเติมความเงียบนี้ยิ่งทำให้แฟนบอลบางกลุ่มเชื่อว่า เบื้องหลังมีบางอย่างที่ไม่เปิดเผย ยิ่งเพิ่มเชื้อไฟให้ดราม่านี้ทวีความร้อนแรงขึ้นทุกวัน ด้านแฟนบอลไทยจำนวนมากยังคงเฉลิมฉลองต่อเนื่อง มีการจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ทางออนไลน์ เช่นการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นธงชาติไทยพร้อมข้อความ เราคือทีมที่ฟ้ากำหนด ซึ่งกลายเป็นประโยคไวรัลในโลกโซเชียล พร้อมมีการแชร์ภาพทีมชาติไทยพร้อมคำบรรยายว่า เราขึ้นได้ด้วยฝีมือไม่ใช่เพราะระบบ สะท้อนความมั่นใจของแฟนบอลที่รู้สึกภาคภูมิใจในความสำเร็จครั้งนี้อย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามหลายฝ่ายเตือนว่าไม่ควรหลงระเริงกับแรงกิ้งมากเกินไป เพราะสิ่งสำคัญคือผลงานในสนามไม่ใช่แค่ตัวเลขบนกระดาษหากทีมชาติไทยต้องการรักษาอันดับและพัฒนาไปต่อ จำเป็นต้องมุ่งมั่นในการแข่งขันจริง โดยเฉพาะในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกที่จะมาถึง ซึ่งจะเป็นเวทีสำคัญในการพิสูจน์ว่าแรงกิ้งครั้งนี้เป็นเพียงโชคชั่วคราวหรือเป็นผลลัพธ์ของความก้าวหน้าที่แท้จริง ท้ายที่สุดแล้วเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงการถกเถียงเรื่องตัวเลข แต่เป็นภาพสะท้อนของศักดิ์ศรีแห่งชาติ ความภูมิใจและความไม่พอใจที่ปะทะกันในโลกฟุตบอล ทุกคำพูดทุกโพสต์และทุกข่าวต่างกลายเป็นไฟเชื้อที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างแฟนบอลไทยและจีนร้อนแรงกว่าที่เคยเป็นมา แต่ในอีกด้านหนึ่งนี่คือสัญญาณชัดเจนว่าฟุตบอลไทยกำลังถูกพูดถึงในระดับเอเชียและโลกมากขึ้นกว่าเดิม และแม้บางคนจะมองว่ามันคือ โชคจากฟ้า แต่สำหรับคนไทยหลายล้านคนมันคือ ของขวัญแห่งศรัทธาที่รอคอยมานาน